สู่ผู้สู่คนช่างอ้อม Official ครับ มาช่วยตัดขาเห็ดยูคาเนี่ยพี่น้อง มาช่วยตัดขาเห็ดยูคาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดยูคา งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ช่วยตัดเห็ดขาเห็ดยูคาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ตัดขาเห็ดยูคาเล็ม ขูดครับล่างจะได้เกลี้ยงๆพี่น้องมันมาได้มื้อนี้ มามาพี่น้อง มาช่วยตัดขาเห็ดยูคาเนี่ยเด้อครับลมก็แห้งบัดนี้ลมแรงเลยพี่น้องเอ้ย ลมแรงแล้วพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับผม อ่าพี่น้อง ช่วยตัดขาเห็ดยูคาหน่อยครับ ตัดขาเห็ดยูคากันพี่น้อง ก้อยเสียบด้วยพี่น้องดอกจังสิเนี่ย ดอกจังสิก้อยเสียบพี่น้องเออขาขนาดเลย นะครับเก็บใส่ถุงไว้ ฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง เก็บไปฝากพี่ฝากน้อง ขายก็ขายครับเห็ดสดก็โลละ ร้อย ยี่สิบบาทครับผมเห็ดสดโลละร้อยยี่สิบ เห็ดสดโลละร้อยยี่สิบพี่น้อง มามาพี่น้อง เห็ดยูคามีแต่ดอกงามๆเลยวันนี้ ดอกใหญ่ๆงามๆ เมื่อวานว่างามแล้ววันนี้ให้งามคัก น้องเลย วันนี้ให้งามคัก ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเลย เห็ดยูคา เห็ดยูคาเห็ดยูคาพี่น้อง ในช่วงนี้ก็ พอได้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าฝนมันหยุดแล้วล่ะพี่น้อง ฝนหมดแล้ว มื้ออื่นก็สิ ไปเล่มเอาล่ะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิไปเล่ม ว่ามื้อนี้ ดินมันแห้งคักแม่พี่น้อง ดินมันแห้งคักมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อครับ ปวกแห้งมาขึ้นเนี่ยปวกมาขึ้นดอกเห็ดตัวนี้ ขูดออกดีพี่น้องเวลาล้างเกลี้ยงๆขาว พี่น้องถ้าบ่ขูดก็มันล้างออกยากพี่น้อง เห็ดยูคา สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าพี่น้อง เก็บเห็ดยูคามาตัดขาเห็ดยูคาซอยนี่เด้อ ตัดขาเห็ดยูคาซอยน้ำเนี่ยครับ แชร์เปลี่ยน แชร์กลุ่มไปเถอะวะ แชร์ลงกลุ่มก่อน แชร์แล้วพี่น้องแชร์แล้วมามา ตัดขาเห็ดยูคาพี่น้อง บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ ตัดขาเห็ดยูคาพี่น้อง งามนี่เลยล่ะ ตัดขาเห็ดยูคาก่อนครับบางอันก็บ่ได้ตัดนะครับเพราะว่า คนเข้ามาหลายก็เลยบ่ได้ตัดครับพี่น้องต้องมาตัดมานั่นใหม่ครับ เห็ดยูคามื้อนี้โอ้ดอกงามคัก เห็ดยูคาวันนี้ดอกงามคักเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ปวกหยังมากินเห็ดยูคาวะ อืม ออกดีๆพี่น้อง ขาออกดีๆ เวลาล้างก็ ชัวนะครับ งามเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆครับ แต่ว่าดอกบานแต่ว่างามทั้งบานทั้งจูมพี่น้องดอกงามๆเลย ดอกบานดอกจูมงามๆเลยพี่น้อง งามๆงามๆ เห็ดยูคา แต่ดอกงามๆพี่น้อง สวยๆงามๆ ภาพชัดปะเนาะพี่น้อง ภาพชัดปะเนาะ น้องไลฟ์สดพี่น้องสวัสดีครับผม มามาพี่น้องมาตัดขาเห็ดยูคาซอยเนี่ย เหลาขาเห็ดยูคาพี่น้อง มันสวยๆ สวัสดีครับ ตัดขาเห็ดยูคาซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆพี่น้องมื้อนี้ วันนี้มีแต่ดอกงามๆ วันนี้สามถังสีพี่น้อง สามถังสี คักๆเลยพี่น้อง นี่ถังสีหนึ่งนะครับอีกถังสีหนึ่งกันครับ นี่อีกในตะกร้าอีกครับนี่ มามาพี่น้องมาซอยนะ มาซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัดขาเห็ดพี่น้อง ตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดยูคา ดอกงามพี่น้อง เอาขาเห็ด ลำไยเอานำมาเบิ่งไลฟ์สดข่อยดูภาพมันชัดบ่ภาพมันแตกบ่
เนาะ
พี่น้องโอ้ยมันแต่ดอกงามๆ แต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืมมันทางสิบานดีเนาะ
อืม ดอกงามๆ แม่งบ่ได้ตัดขานี่
ต้องหาน้ำก่อน
อันไหนบ่ได้ตัดขานี่ก็ แสดงว่ามีคนเดินตาม ก็เลยบ่ตัด อืมหอมบ่ได้ทอดไข่เนาะบาดนี่ อืมพี่น้องเอ้ย กัน กันเฮ็ดนำกันพี่น้อง วันหยุดพี่น้องหยุดยาว ไปเที่ยวไหนแน่เนาะพี่น้องเอ้ยวันหยุดยาวนี่ หยุดเข้าพรรษา หยุดยาว งามพี่น้อง ไลฟ์สดด้วยมันชัดบ่ภาพ
อืม
ดูถ้ามันเบิ่งไลฟ์สดกันด้วย นะพี่น้องมาช่วยตัด ขาเห็ดนะครับ ตัดขาเห็ดซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ ตัดขาเห็ดซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ยตัดขาเห็ดยูคาครับ ตัดขาเห็ดยูคา ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องขอ อนุญาตตั้งค่าก่อน มามาพี่น้อง ตัดขาเห็ดซอยนะครับ สามถังสีมือนี่ มามาพี่น้อง สวัสดีครับผม ตัดขาเห็ดยูคากับพี่น้องเอ้ยบ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ ตัดขาแล้วก็สิพักผ่อนกันล่ะพี่น้องจั่งสิล้าง จั่งสิล้างจั่งสินึ่งครับนึ่งไว้ หนึ่งใส่ถุงไว้พี่น้อง นึ่งใส่ถุงไว้พี่น้อง
นั่นนะ ก็เห็ดต่าง
ไปทีละถังครับพี่น้อง อันไหนบ่ได้ตัดก็ คนมากก็เลยบ่ตัดพี่น้องมันได้ตัดแล้วก็มาขูด ไอ้เชื้อขาวๆนี่ออกครับพี่น้อง เวลาล้างจะได้ล้างง่ายๆครับ อืม เอาใบไม้ออกน้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ตัดขาเฮ็ดครับพี่น้อง ดอกงามๆพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ตัดขาเฮ็ดครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง หมานคือเก่าน่ะพี่น้องเข้าป่า เข้าป่าหาเห็ดก็ได้เห็ดแหละเนาะพี่น้องหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ อืม หมานคือเก่าพี่น้องเข้าป่า ป่าหาเห็ดก็ได้เห็ดแหละเนาะพี่น้องหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ สดเบิ่งเขามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ในคนมากก็บ่ได้ตัดมันแล้วขา ตัดเอาอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวคลิปเก็บ เฮ็ดก็สิลงให้เบิ่งทีหลังครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดแล้วพุ่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดแล้วกันครับ เฮ็ดเฮ็ดแล้วก่อน งามขาโตโต ขูดขามในเด้อนี่ขูดจังซี่มันล้างง่าย จังบ่นั่น เอาอันนี้ออกพร้อมพี่น้อง โอ้ยปวดเอว เก็บเห็ดก็ปวดเอวโอ้ยปวกหยังมาขึ้นเห็ดนี่ หยังมาขึ้นเห็ดนี่ ตัดออก
ยี่สิบบาทแล้วเนาะยังบ่ได้เอาเลย
บาน อื่นก็บานแล้วอันนี้ก็บานแล้วนี่ อันนั้นบานบ่แม่นบานเฒ่า หัวตะบานเมื่อวานเขาบ่เห็นเด้ เมื่อวานบ่เห็น งามๆพี่น้อง เก็บเห็ด มาก็มานั่งจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้กินเห็ดยูคานี่บางคนก็ว่าขมนะครับถ้าเฮ็ดเป็นก็บ่ขมพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากรู้วิธีการ เฮ็ดเห็ดยูคาแบบบ่ขมก็เข้าไปดู ดูคลิปย้อนหลังได้ครับ ลงคลิปไว้ให้อยู่ครับ ว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ถ้ามีเวลาก็สิถ่ายวิธีนั่นให้พี่น้อง ถ่ายวิธี นึ่งเห็ดต้มเห็ดให้เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันขมครับพี่น้อง เหลาขาออกพี่น้องมีดินก็ขูดดินออกครับเวลาล้างก็ล้างง่ายๆ มีแต่ดอกงามๆจุ๋มๆเลยพี่น้องเลย มีแต่ดอกงามๆ บานก็บ่ได้บานเท่าเด้พี่น้องหัวแต่บาน เฮ็ดนำกันพี่น้องเฮ็ดเห็ดนำกัน นี่ไปนั่นไว้ฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง แล้วเมื่อบ้านก็ไปฝากพี่ฝากน้องซะแล้ว ตั้งทางนี้กันนะ ตั้งบ่ได้ละ นะทางเก่านี่แหละนะพี่น้อง ตาลายบ่ อืม อืม ขูดขาเห็ดพี่น้อง ในบ่ตัดก็ได้มาเรียกตัดเอาพี่น้อง ในตัดแล้วนั่นแล้วก็ เอาใบไม้ไปหยังออกพี่น้องเวลาล้างก็ล้างง่าย ดอกงามๆ โอ้ย ขูดใบไม้ออกพี่น้องเหลาขาดีๆ แล้วล้างได้ล้างง่ายครับพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ก็ มีรสชาติขมแหละพี่น้อง มีรสชาติขมครับแต่ ถ้าเฮ็ด รู้จักวิธีเฮ็ดรู้จักอันนั้นก็บ่ขมครับพี่น้อง ก็ไม่ขมนะครับ เห็ดยูคาเห็ดลิ้นหมา เห็ดเม็ดนี่แหละครับเขาเจ้าเรียกนะครับแต่ภาคใต้ที่เอิ้นเห็ดเม็ดนี่ครับ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้สามถังเลยมื้อนี้ เมื่อวานก็หมาน เมื่อวานมาดอกงามก็บ่งามเท่ามื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ดอกงามกว่า มื้อนี้ดอกงามกว่าพี่น้อง ดอกงามๆ ขาออกดีกันพี่น้องใบใบไม้ เวลาล้างจะได้ล้างง่ายๆพี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามๆ แต่ดอกงามๆขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขูดขาออก งามๆเลยพี่น้องเขาขายาวๆ เอาขาออกล้างดีๆพี่น้องโอ้ ก้อยโอ้เมื่อวานก้อยแซ่บพี่น้อง เมื่อวานก้อยแซ่บดอกจังซี่ก้อยก็แซ่บครับ อันนี้ก็กินนั่นอยู่ครับต้องแกง แซ่บกันพี่น้อง มาแล้วมัน เดี๋ยวง่ายบุครับพี่น้องเอ้ย ล้างดีแล้วก็ เอาอย่างดินเท่านั้นออกพี่น้อง คักๆ นี่อันนี้ก็ยังบ่ได้ตัด ก็มีอันตัดบ่ตัดพี่น้องเพราะว่า บางเที่ยคนมาก็ มัวแต่ตัดก็บ่ทันเพิ่นเนาะพี่น้อง เก็บใส่ถังมาเอา หยิบเก็บใส่ถังมาซั่นดอก นี่ตัดแล้วก็มาเหลาขาวครับ เหลาขาวดินเอาหยังออกพี่น้อง ทำความสะอาดงามๆเห็นบ่ เวลาล้างก็ล้างง่ายพี่น้อง เวลาล้างก็ล้างง่าย ให้ที่นั่นแล้วก็ เก็บมันขูดขาออกเอาพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ครับไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งลองไลฟ์สดเบิ่งครับ เนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณการติดตามเด้อพี่น้อง จังซี่ครับจังซี่บ่ได้ตัด บางคนหลายก็มาตัดออกพี่น้อง ดอกจังซี่บ่เอาเด้อพี่น้องเนี่ย ดอกจังซี่บ่เอาครับเป็นลา เป็นลาไม่เอาครับ เป็นลากินบ่แซ่บพี่น้อง เอาแต่ดอกงามๆสวยๆ กินนั่นล่ะพี่น้องเด้ อืมดอกงามๆไซส์โตๆมื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเมื่อวานเนี่ยดอกว่าดอกงามเลยบ่งามเท่ามื้อนี้พุ่นน่ะเบิ่งครับคุณเบิ่งดอกเห็ดดูขาครับโอ้ยขาอย่างใหญ่เราขาดีๆพี่น้องเราขาดีๆนี่เราขาล่างจังงามพี่น้องแต่บ่เราขามันก็เวลาล้างมันจะบ่ออกหมดครับไซส์จัมโบ้เลยตัดติดรถงามเห็นบ่พี่น้องหมดง่ายดอกพี่น้องมื้อนี้เอาสิก็ตัดขายาวๆเลยพี่น้องขายาวๆขูดขาออกขามันงามๆพี่น้องเวลาล้างจังบ่นั่นครับเชฟเชฟงามๆเอาขาออกก่อนครับครับงามครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดวันนี้เฮ็ดมื้อนี้งามอีหลีอืมเฮ็ดมื้อนี้งามอีหลีพี่น้องมีแต่ดอกงามๆแต่ดอกงามๆเลยครับนั่นน่ะโอ้ยตัดขากันพี่น้องขาแล้วก็เคลียร์ดินออกอ่ะพี่น้องสำนี่แหละครับเดี๋ยวอีตัดขาเฮ็ดกันพี่น้องมันสิบ่แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับคุณแน่ใจไหมต้องการหยุดตกลง